พี่ๆคนไหนนะคะที่จะซื้อรถใหม่ให้หยุดดูคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ
รถเข้าใหม่จากทาง เค ยู เอ็ม ค่ะ เป็นตู้ แปด บานนะคะ มาดูเลยเป็นอะไร เป็น Isuzu เอฟ วี เอ็ม นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าปี หกห้า เลยค่ะ บอกเลยว่าเหมือนป้ายแดงแน่นอน ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าวิ่งไม่ถึงหมื่นโลหมื่นโลหมื่นโล แค่ แปดพัน แปดพัน อ่ะ และนี่หนูอ่ะอยู่บนตู้นะคะ นี่เปิดให้ดูเลยอ่ะ ตู้ แปด บาน อ่ะ ดูเพดานข้างบนใหม่เอี่ยมเลย อ่า ตัวเนี้ยยาวประมาณ เจ็ดจุดสี่ ค่ะ แล้วก็มีความสูงนะคะ สองจุดสี่ห้า ค่ะ และกว้าง สองจุดสามเก้า ค่ะ คันนี้ ดูความกว้างความยาวนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อ่า เหมือนออกป้ายแดงเลย แต่ราคาน่ารักกรุบกริบมาก แค่หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเท่านั้นเอง แต่ทางเรานะคะมีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถนะคะ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครอยากได้ทักมาเลยทางเพจ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง หรือโทรได้เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด